เคนะครับสวัสดีครับผมนริวัฒน์ไทยคุณโทอีกคุณนะครับ อ่ะต่อ
นี่เป็น part 2ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วที่ part แรก
สำหรับผม part หนึ่ง
part หนึ่งอยากรู้มาดูที่ช่อง channel Ender Gamer นะฮะเดี๋ยวจะเอาคลิปไปปล่อยไว้ใต้ลิงก์ของ Norima TK
แต่สำหรับผมคือ part สองไอ้
part 2
part แรก เพราะ part แรกอันเก่าคือของผมมันยังไงไม่รู้
มันไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่
เพราะแรกมีปัญหา
<laughs> ไอ้บ้าโอเคครับ
มาต่อเลยคุณดูเรื่องเลย
มาต่อกับเข้าเรื่องอะไรนะมาต่อกับหัวข้อ
เรื่องอะไรดี
เรื่องอะไรดี เรื่องอะไรดีถามกูจะถามใครแล้วเนี่ย
เอาเรื่องอะไรดี
อะไรดีล่ะ เดี๋ยวนึกก่อนยังนึกไม่ออกเลย
เซฟเซฟ
ว่า
เอาเรื่องอะไรดี
ถามกูจะถามใครแล้วเนี่ย
ฮะ
ถามจะถามใครแล้วเนี่ย โอ้
ไอซี
เอา
มาเอาเกี่ยวกับ Steam บ้าง Steam ไม่น่าติดลิขสิทธิ์
ทีม ไม่ได้ติด อ๋อ
คือมีช่วงหนึ่งผมซื้อเกมใน Steam
อ๋อคืนนี้จะล่อ Steam กันใช่ไหม วันนี้เราจะมาล่อ
ฮะ
เราจะมาโวยวาย Steam กันนะฮะ
ใช่เราจะมาไว Steam
โวยวายเกมมันก็ไม่ได้กินกันแล้วแบบครับ
คือมีครั้งหนึ่งเว้ยผมซื้อของใน Steam ไม่ใช่ซื้อของในซื้อเกม
หรือเกม มันก็มีเกมขายอย่างเดียวป่าวะใน
แล้วทีนี้
Steam เนี่ย
เออขอโทษครับ
ครับ
คือมี <laughs> ครั้งหนึ่งผมซื้อเกมใน Steam ซื้อเกมอะไรนะ One Piece Pirate Warrior 3
เกม วันพี
ประมาณ
ไปพะเรว
เท่าไหร่วะ600กว่าบาทมั้งที่เขาลดอะ
มันแฟดไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ช่วงนั้นมันลดราคานี่คุณ
แล้วทีนี้ผมซื้อเสร็จปุ๊บวันต่อมาเขาลดเหลือ300
หลังแอนไหมล่ะมึง
หลังแอนเลย สปวดเฮดเลย ต้องการอะไร ลดวันเดียวเลย ลดต่อเนื่องเลยไม่ใช่ว่าลดแล้วก็ลดต่อลดต่อลดต่อกูไม่ซื้อก็ได้
อันนี้ โคตรตึงเครียด
ลดก็ลดวันเดียวอะไรแบบลดยาวๆอะไรอย่างนี้
บ้าไปแล้วไอ้ชาย นี่คือปัญหาที่เราเจอกันบ่อยนะครับผู้คนใน Steam กลับหลังแอ่นกันทั้งที่ ก็คิดว่ามันน่าจะถูกลงแล้ว เนาะ เนาะ บางทีก็น่าสงสารนะพวกเราเนี่ย เฮ้ย โอ้ย อ้าวคุณโนริ ไอชิบหายเน็ตมันหลุดปะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งพิธีกรมาเงียบกลางรายการซะงั้น เอา ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วนี่กูต้องบ่นใช่ไหม เอ้ยแถอีกแล้วกัน โอเคครับท่านผู้ชม ก็นะฮะ นั่นคือสภาพของบุคคลที่เรียกได้ว่าหลังแอนยันยังทั่วหน้า
นี่มาแล้ว
ไอ้เหี้ยพิธีกร
มาพูดถึง Steam ต่อ
ทีม
ทำไมต้องทำอย่างนี้กับผม อย่างงี้พอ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 จบจบจบเรื่อง Steam
มันไม่ใช่คือประเด็นมันไม่ใช่คุณคนเดียวไงเออแต่แม่งแบบ นะ
รอซะแบบโอ้โหแบบโอ้โห
คนก็หลังแอ่นกันตามตอนนั้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนส่งราคามาให้อ่ะเออบอกว่าเกมดีต้องรีบจดแล้ว
เอาซะแบบ
อะไรประมาณนั้นคือประเด็นส่งมาใน
ใช่
Messenger แล้วก็แบบ ส่งมาให้ คนที่ไม่ได้อะไรกับวันพีซคือกูดูแค่ก็แบบ เป็นการ์ตูนที่
น่าเล่น
ไม่อ่ะดู เข้าไปกูก็ดูแค่นมแฮนค็อกเปล่าวะไม่ใช่ละ
สนุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเอาเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องเดี๋ยวเดี๋ยวโดนล่อเดี๋ยวโดนล่อ
อันที่สองเรื่องไหมครับ
นะครับใช่ confuse Minecraft ไม่ใช่ละเดี๋ยว
ทำไมพวกเราถึงไม่มีไอดีแท้
ข้อหนึ่งครับกูมี ID ปลอมที่ใช้มาประมาณนับตั้งแต่ นับตั้งแต่เปิด
20 ปี
ไม่ถึงนับตั้งแต่เปิดศักราช Minecraft ก็ โอ้ย นี่ก็ปาไปปีที่15 16แล้วมั้งเนี่ย
แล้วทำไมคุณถึงไม่ซื้อไอดีแท้ล่ะครับ
เพราะว่าเพราะว่า เพราะว่ากูไม่รู้ว่าจะซื้อที่ไหนประเด็นคือ โอ
คือที่ส้มัครขับก็ได้ที่รู้
ทำไมครับ ก็ราวๆราคาก็ตกประมาณแบบ
พันเท่าไหร่นี่แหละ
เกมใน Metal Gear Solid นะฮะ
เดี๋ยวดับไมครับอยู่
ไม่ไม่ไม่ก็ราคาตกประมาณ Metal Gear Solid แผ่นหนึ่งไง ก็เทียบราคา
แล้ว
ID Minecraft กับเกมเกมหนึ่งเนี่ยครับ คุณคิดว่า Minecraft เนี่ย มันเป็นเกมที่แบบ ผมว่าก็ดีนะเป็นเกมที่ใช้ได้เลยแต่ประเด็นคือแบบว่า
ประเด็นคือ
ID แท้แล้วเรามี ID ปลอมซึ่งก็สามารถเล่น
ไอดีปลอม
เล่นเล่นเซิร์ฟเวอร์เฮียแม่งอะไรระเบิด
คือผมจะมาทำความแตกต่างระหว่าง ID แท้กับ ID ปลอมนะครับ ID ปลอมก็คือเป็น ID ที่ มีอยู่ตาม
ใช่ มีอยู่ตามเว็บ Minecraft Skin at Home ทั่วไปนะฮะเห็นกันเกลื่อนกลาดเลย
เกิด ต่าง ใช่ที่เราสามารถเข้าเซิร์ฟได้แล้วมี skin แต่
ครับ
ไม่สามารถเข้าเซิร์ฟต่างประเทศได้เพราะเซิร์ฟต่างประเทศเขาใช้สำหรับ
บางเซิร์ฟ บางเซิร์ฟครับบางเซิร์ฟก็
ID แท้
ID แท้แต่บาง skin ID ปลอมบาง skin ก็เป็น ID แท้
ไม่สามารถเปลี่ยนได้ บาง skin ไม่สามารถเปลี่ยนได้ถ้าเราอยากเปลี่ยนจริงก็ต้องไปซื้อ
ใช่ครับมันจะ ไม่
ID แท้
ไม่ก็คุณสามารถซื้อ ID Minecraft มือสองมาใช้ก็ได้นะฮะ
ใช่
ก็ราคาจะถูกกันอยู่นะฮะแต่ประเด็นก็คือ
ส่วน
Minecraft ID แท้มือสองนั้น จะตกอยู่ที่ ID ละ50ทูแต่จะเป็นแบบสุ่มนะฮะแล้วก็อาจจะมีแบบ
ส่วน ID แท้
ก็หาซื้อได้ตามประเทศไทยเลยนะใช้บัตรทูซื้อก็ได้
อ่า นี่เรามาขายของเรือเลย
ไม่เราก็ไม่ได้มาขายของแบบมาแนะนำไงเออเผื่อคนเขาไม่รู้อะไรอย่างนี้โอ้ดี
ไม่มาแนะนำมาบ่นไปเรื่อย มาคุยต่อ
บ่นบ่นไปเรื่อย โอเคครับก็เฮ้ยเหี้ยมันอะไรเนี่ยโอ้ช่างมัน
เอาอะไรดี
อะไรดีเรื่องอะไรดีเรื่องเกมที่จะออกไหมงาน E
เออ
E3 ที่ผ่านมานี้ก็มันไม่ได้ผ่านมันไม่ได้ผ่านมานี่มันนานแล้วนี่หว่า
ใช่
ก็นะฮะสำหรับเกมที่หลายคนรอคอยก็ ของท่านฮิเดโอะผู้โด่งดังผู้ กำเนิดเมทัลเกียร์นะฮะ ก็ต้อง
ผมอยากถามคุณหน่อย
ครับผม
คุณอยากเล่นเกมอะไรมากที่สุด
Metal Gear โลหิต
ได้ข่าวว่าคุณซื้อแล้วนี่
Metal Gear Rising Revenge นะครับ
นะ
ครับ
ผมอยากเล่น
แม่ง
Overwatch อะ
Overwatch
อยากเล่นอะแต่คอมเล่นไม่ได้
ฐาน
เล่นในโน้ตบุ๊ก
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแค่ Team Fortress แค่
เล่นเนี่ย
Team Fortress ก็ยังจะไม่ไหวเลย Overwatch เลยเหรอ
มีบางทีที่จอลุ้งเลย
จอรุ้งผมว่าถ้าเล่นอาจจะเล่นได้อยู่นะแต่ Overwatch ก็คงจะจอรุ้งจอรุ้งตาม
อาจ
TF2 อะ
ไม่ลุ้งอะอาจจะเป็นสีขาวดำเลย
ชุบกระโดดน้ำ
วันนั้นโอเคบ่นแค่นี้แหละหรือบ่นต่อบ่นต่อดีกว่า
บนต่อไหมบนต่ออีกนิดไหมอีกนิดอีกนิดหรือยังไง
อีกนิดนะสาระหน่อย
ได้สาระหน่อย สาระสาระอะสาระ
อ่าคุณพูดเลย
โอเคก็นะฮะช่วงนี้หลายๆคนก็รู้สึกว่าจะกีฬาสีใช่ไหม กีฬาหลายโรงเรียนเหรอวะมันใช่เหรอ
ใช่
เหมือน
แต่ผมอีกนาน
เออ นะก็บางโรงเรียนก็ใกล้กีฬาสีนะฮะเอ้ยไม่สิช่วงนี้เขาก็สอบ midterm กันทั่วหน้านี่ใช่ไหม ของโทนี่ของโทนี่สอบเออช่วงนี้ก็ใกล้สอบแล้วก็
ใช่
เออ พยายาม
เออ
อ่านหนังสือดีๆนอนนอนลิ้นจะนอนกิ้งไปกิ้งมาก็ได้ถ้ามึงคิดว่ามึงฉลาดนะฮะ
ประมาณนี้เลย
โอเคเราจะไม่ว่ากัน นะ
อย่าลืมอ่านหนังสือสอบด้วยล่ะ
ครับอย่าลืมอ่านหนังสือสอบด้วยโอเคเป็นห่วงแค่นี้แหละโอเคปิดรายการเลย
แค่นี้แหละ
ตกบ้าน
เดี๋ยวมา
อ้าวเดี๋ยวมาปิดแล้ว อ้าวเงียบ เงียบเฉยเลยเพื่อนผม เงียบสิคอใจคอไม่ดีเลย โอ้ยประตูนี่โอ้ยเจ็บ Run boy run Baby doesn't talk with was stumble ไม่ใช่ละ Stumble จะกระตุกจะกระตุกแหมใครทัก Messenger มา เช็คแบบ อืม คุณนนิวัฒน์ทีเคน่าจะไปแล้วนะฮะแล้วก็จะปิด
มา
อ้าวถ่ายต่อหรืออะไร
พอแล้วพอก่อนพอก่อน
พอก่อนโอเค